นายทหารขออนุญาตเรียนเชิญบนเวทีครับเพื่อให้ผู้
ด้วยดี นะบอกว่าทุกอย่างเป็นไปด้วยดีไม่มีเรื่อง แต่ว่าไม่มีก็ไม่ใช่ไม่มี เรา กำลังคนหนึ่งห้าสองมาสามไม่ใช่กำลังหน่วยที่มีปัญหาอะไร งานทุกอย่างไปด้วยดีนะผมมีความตำแหน่ง ตั้งแต่ปีใหม่นะมีคนแต่ไม่ได้ก็มาจัดวันสถาปนา มันคือสิ่งที่พวกเราควรจะได้รับ บรรยากาศอย่างนี้บรรยากาศแบบนี้เนี่ยมันเกิดขึ้นที่หน่วยปกติทั่วไป นะหน่วยอื่น นี่คือกำลังพลหลักนะ หลายคนอาจจะไม่ไม่ไม่ได้รับคำสั่งโดยตรงหรือว่าอาจจะไม่เคยเจอหน้าผู้พันนะครับคนที่ยืนด้านหลังเนี่ย หนึ่งโดยตรงจากผู้พันรู้หมด นะครับ ผู้กอง คนที่ยืนด้านหลังพวกนี้ก็รู้ว่าผู้พันมีขีดความสามารถแค่ไหนใช้ดวงตัวเองนะครับมันก็จะความเสียสละนะพูดอยู่ตลอดผู้บัญชาหลายคนจะพูด ขอบคุณในความเสียสละของผู้สนับสนุนเพื่อกองทัพบก ทุกจุดทุกมุม นะครับค่ายนี้เนี่ยเราต้องดูแลหน่วยที่นะครับรอน้องทหารใหม่ที่จะเข้ามาแล้วก็
ลำดับต่อไปนะครับ เริ่มจากล่างขึ้นบนเก้าจับสองรางวัลครับ
ใบแดง
พัดลมสิบแปด
ใบแดงใบแดงใบ
ใบแดง โอเคครับ
ให้ให้มัน
นี่อยู่ในมือผมเรียบร้อยแล้วครับ หมายเลขที่ออก พัดลมตั้งโต๊ะ ก็ลุ้นกันหน่อยแล้วกัน หกสิบสามครับ หกสิบสามนับหนึ่ง
ใครเอ่ยใครเอ่ยยกมือ
หกสิบสามนับสอง
ถ้าไม่ยกมืออ่ะใครเอ่ย
ห้า
อ่าเป็นใครเป็นใคร
นะครับนี่เป็นรางวัลเล็กอยู่เลยนะครับ อ่าเป็นรางวัลเล็กอยู่
ใจร้อนใจร้อนรับก่อน
อ่าขออนุญาตบันทึกภาพครับ
ครับหนึ่ง สองสามครับ
ต่อไปพัด
ไอ้ครับเนี่ย หัวร้อนนี่คืออะไร
ใครว่าแดนเซอร์หน้าตาดีขอเสียงหน่อย จะเศร้าไปทำไมแค่คนมันบ่ใจ ขันเจ้ามีคนใหม่เฮามีไม่ได้คือกันคิดหลายแล้วคนโกหกมาเต้นให้เร็วมาวันนี้เรามาพบกัน โสดมาหลายปีอยากมีเมียขอเสียงหน่อย จากใจของคนที่ว่าคนที่โดนที่ จะเศร้าไปทำไมแค่คนมันเปิดใจมาเต้นให้เธอมาวันนี้เรามาพบ จะเศร้าไปทำไมแค่คนมันเปิดใจมาเต้นให้เธอมาวันนี้เรามาพบ